สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดวงใจผิวหอมเลขที่ สิบห้า ค่ะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวุฒิการจุดไทยสุขเลขที่ สิบเก้า ค่ะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภาสอบจานเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
ครับผมเด็กชายหอมพงศ์วรกรเลขที่แปดครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องสถิติรอบเอวในรูปแบบแผนภาพกล่องค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
Nothing now, it's all gonna be good.
ค่ะที่มาและความสำคัญเส้นรอบเอวของคนเรา นอกจากจะบ่งบอกถึงสัดส่วน โดยคาดคะเนด้วยสายตาแล้ว ผลการศึกษายังพบว่าปริมาณไขมันในช่องท้อง จะมีความสัมพันธ์กับขนาดเส้นรอบเอว และการเกิดโรคอีกด้วยค่ะ
ค่ะ วัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อศึกษาขนาดรอบเอวของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สอง เพื่อนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องสถิติมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ครับ สมมติฐานมีดังนี้ครับ ขนาดรอบเอวของนักเรียนหญิงมีขนาดสมส่วนกว่านักเรียนชายครับ
และวิธีดำเนินงานนะคะ หนึ่ง สมาชิกในกลุ่มร่วมกันเพื่อปรึกษาและร่วมกันวางแผนเสนอเข้าโครงต่อครูผู้สอนค่ะ
ค่ะ สอง ร่วมกันกำหนดประชากรกลุ่มตัวอย่างที่จะศึกษาเก็บข้อมูล โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบแปด คน และจัดทำตารางดำเนินการค่ะ
สาม กำหนดวิธีการออกเก็บข้อมูลและแบ่งหน้าที่กัน
ค่ะ สี่ นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์การกระจายของข้อมูล และทำแผนภาพกล่องค่ะ
ค่ะ งั้นพวกเราไปสำรวจกันก่อนเลยนะคะ
Nothing now, it's all gonna be good.
สอบถามรอบเอวของพวกพี่หน่อยค่ะ
ค่ะพี่เอลสามสิบค่ะ
ค่ะพี่เอลยี่สิบแปด
ค่ะพี่เอลยี่สิบสี่ค่ะ
Nothing now, it's all gonna be good.
ผลการศึกษาค้นคว้าปรากฏการศึกษาดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขนาดรอบเอวของนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สรุปได้ว่าค่าต่ำสุดเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่าสูงสุดเท่ากับ สามสิบแปด คอทายหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้า คอทายสองเท่ากับ สามสิบ คอทายสามเท่ากับ สามสิบจุดห้า มัธยฐานเท่ากับ สามสิบ ค่ะ
Nothing now, it's all gonna be good.
ค่ะ สอง ข้อมูลขนาดรอบเอวของนักเรียนหญิง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สรุปได้ว่า ค่าต่ำสุดเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่าสูงสุดเท่ากับ สามสิบหก ควอไทล์ที่ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบหก ควอไทล์ที่ สอง เท่ากับ สามสิบ ควอไทล์ที่ สาม เท่ากับ สามสิบสามจุดห้า ค่ะ
Nothing now, it's all gonna be good.
สาม ข้อมูลขนาดรอบเอวของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สรุปได้ว่าค่าต่ำสุดเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่าสูงสุดเท่ากับ สามสิบแปด ควอไทล์ที่ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้า ควอไทล์ที่ สอง เท่ากับ สามสิบ ควอไทล์ที่ สาม เท่ากับ สามสิบเอ็ด
ครับ จากการสำรวจขนาดวัดรอบเอวของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ หก พบว่า
นักเรียนชายมีขนาดรอบเอวต่ำที่สุด ยี่สิบสี่ นิ้ว มีขนาดรอบเอวสูงสุด สามสิบแปด นิ้ว และการกระจายของข้อมูลมีค่าพิสัยเท่ากับ สิบ
ส่วนนักเรียนหญิงมีขนาดรอบเอวต่ำสุด ยี่สิบสี่ นิ้ว มีขนาดรอบเอวสูงสุด สามสิบหก นิ้ว และการกระจายข้อมูลมีค่าพิสัยเท่ากับ สอง
ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง สามารถนำความรู้เกี่ยวกับสถิติไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง ได้รับความรู้เรื่องสถิติเพิ่มขึ้น สาม สามารถสร้างแผนภาพกล่องได้ค่ะ
สี่ ได้ทราบถึงสัดส่วนขนาดรอบเอวในแต่ละคน ห้า รู้จักทำงานเป็นทีม มีความสามัคคีกันค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
Nothing now, it's all gonna be good. So like you know you should. Yeah, till you've understood. Until you're feeling like it's love again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Go on, go on, breathing.